ໂອເຄ ກຣາບສະบายดี <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MBT Salavanh เนาะ มื้อนี้ MBT Salavanh สิพาทุกคนมาเที่ยวงานบุญออกพรรษาเนาะก็คืองานวัดนี่แหละตอนนี้เราสิพาทุกคนมาเลาะอยู่ที่วัดเนาะวัดบ้านแสนวังใหญ่เนาะชื่อวัดจังไดวะวัดโพตากศรีสุมังนารามบ้านแสนวังใหญ่อันนี้เขาขายกระทงเนาะเขาสิลองตอนแรกส่วนผู้บ่าวขายกันนะกระทงอันเท่าไหร่นี่ไผขายของเจ้าวะอันหนึ่งเท่าไหร่นี่15เลือกไว้ตรงงามเด้อตอนแรกสิมาเด้อ <laughs> ตรงมือก็เฮ็ดกระทงเนาะอายะ <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปวัดเนาะเพราะว่าเจ้าว่าสิขายจากอันเห็นงามๆเด้ออันนี้ตอนนี้เฮาก็เข้ามาวัดแล้วเนาะวัดลำพูนปะเบิ่งเนาะบริเวณวัดมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งเขาวงกตเนาะอันนี้ก็คือความเชื่อแต่ก่อนเนาะตามผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่าตามความเชื่อเพิ่นว่าเขาวงกตนี่แบบเขาจะมีเรือไฟอยู่ข้างกลางเนาะก็คือหันเนาะเรือไฟอยู่ข้างกลางแล้วเฮาสิเข้าไปนี่เนาะแล้วเฮาสิเข้าไปแบบว่าบ่ให้ลงหั้นนะผู้ใดลงก็คือแบบว่าตามความเชื่อก็คือว่าบาปหั้นนะถ้าผู้ใดเข้าไปบ่ลงทางแบบเข้าไปแล้วก็เจอจึกแบบฮอดกลางเลยก็ถือว่าบุญเนาะตามความเชื่อนี่ก็คือเขาวงกตเนาะนี่เนาะบางวัดบางงานเขาจะบ่มีเนาะเขาแบบบางบ้านหั้นนะแบบเขาจะคือปัจจุบันนี้ลืบล้างไปก็บ่ฮู้เนาะอันนี้ก็หากจัดขึ้นในปีนี้เนาะเพราะว่าแต่ละปีก็บ่ได้จัดถือว่าโอกาสดีเนาะถือว่าโชคดีเนาะทุกคนที่ได้มาเบิ่งคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนเข้าไปลองเบิ่งเนาะบ่ว่ามีสายเอ้าอันนี้มันมีจักทางนี่ทางซ้ายทางขวาบ่ไปทางใดก็ได้บ่นะบูชาดอกไม้ปักเงินเขาหาเรือไฟนำโศกไปทางนี้บ่โอ้ทางนี้ทางออกโอ้ทางนี้ทางเข้าเนาะโอ้เหรอ <laughs> โอเคเนาะสิว่าทุกคนเข้าไปเลยเนาะไปทางเข้าทางออกเดี๋ยวมาย่างเบิ่งก่อนเนาะ เอาผู้เจ้าคือมาทางออก อันนี้ทางเข้าหรือเปล่า บ่ ไอ้เช้าผู้เจ้ายางมาทาง เข้าไปเลยติ อันนี้ทางเข้า ผู้เจ้าเข้าไปหอดบ่ บ่ลงติ
บอ นี่เขาสิออกทางนี้คู่เก่า
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวจะย่างไปตามทางเนาะเดี๋ยวจะถ่ายทางไปเลยเนาะ เพราะว่าตอนแรกประมาณ 6-7 โมงเนาะเขาจะมีการแห่เนาะ สาสุดกับประมาณ8 โมงเนาะเขาจะแห่เรือไฟนั่นแหละเรือไฟก็อยู่ทางในดิ อันนี้ก็สิมาถ่ายเป็น vlog ขาวๆไว้ให้เบิ่งเผื่อมีคนแบบผู้ติดตามนะเอ้ย มี FC ที่ติดตามเพิ่นอยากมาร่วมงาน เรือไฟในมื้อแลงนี้เนาะเพราะว่าสิเอาลงให้ทันนะ เดี๋ยวมื้อแลง สิลองมาถ่ายเบิ่งใหม่หักจักสิเห็นจะบ่ <laughs> อย่ามันมืดโอเคเนาะกลับมาเขาวงกต เดี๋ยวจะย่างเข้าไปเลยเนาะ อ้าว โอ้ อันนี้มีสองทางเนาะทางนี้กับทาง เดี๋ยวเราเลือกทางนี้ เดี๋ยวเราเบิ่งไว้เพราะว่า เด้ <laughs> เบิ่งไว้จะในตอนแรกอย่าลืมเด้ <laughs> อ๋อ อันนี้ก็คือทางจุกันเนาะ เดี๋ยวเข้ามาทางนี้ งานหอบหนึ่ง เดี๋ยวสิย่างเข้าไปเลยเนาะ หลายหอบเติบได้เพื่อสิหอด หนึ่งสองสาม สี่โอ้สี่ทาง เจ้าคือหอดไว้เถอะ นี่เนาะเล็กหน่อยก็จนแลนแล้วเนาะ เดี๋ยวเนาะยังหอบหนึ่ง หอบหนึ่งก็สิเข้าไปเหือเลย ให้เขา
เป็นยังเนาะ พอแล้ว
เย่หอดแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหือ เล็กเนาะเขาใส่เล็ก อันนี้เหือไฟเนาะพอตอนแรกเขาจะมาไต่เทียนอยู่นี่เด้ เนาะก็ประมาณนี้เนาะ เนาะ นี่ ก็จะย่างเข้ามาเนาะ มาเวียนนี่แหละเวียนเหือไฟ แล้วก็จะมาวางธูป ดอกไม้เนาะ เพราะว่าลืมบอกไปเนาะทางหน้าจะมีดอกไม้ เราจะต้องเอาเงิน เหน็บกับดอกไม้แล้วก็ถือแห่เข้ามาเนาะ คันหู เนาะ งามเนาะบรรยากาศของวัดงามดี เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศแคมน้ำเนาะเพราะว่าเขาจะลองกระทงตอนแรกนี่แหละ หลังจากเวียนอยู่นี่แหละเขาจะไปลองอยู่น้ำเนาะเป็นน้ำเซตเนาะอะไรไปย่างลินบ่ไปเดี๋ยวตัดภาพเอาไปผุนเลยเนาะโอเคเนาะตอนนี้ออกมาจากเขาวงกตแล้วเนาะว่าจะรู้สึกว่ายางลายหอบเตอเนาะเพื่อสิได้ออก
เป็นเมื่อย
แต่ว่าคือสิม่วนอยู่เนาะบรรยากาศตอนแรกแบบหลายคนนะเขาถือแบบถือกระถอกกระทงนะมาหาอันนี้บรรยากาศในวัดเนาะก็จะเป็นแบบนี้เนาะแล้วเบื้องนี้ก็สิเป็นเนาะฟีลแบบว่าใกล้กับธรรมศาสตร์เนาะโอ้ยแนวมาเบื้องนี้ก็สิได้เห็นน้ำตกตาดเราะพุ่นเนาะพุ่นเนาะน้ำตกตาดเราะพุ่นเนาะแต่ว่าในกล่องเขาเบิ่งมันคือใกล้เนาะกล่องมันเป็นเลนส์วายเลนอันนี้เนาะมันเฮ็ดให้วัตถุมันใกล้ขึ้นเพราะฉะนั้นเขาเบิ่งในจอเนี่ยมันคือใกล้เนาะอันที่จริงล่ะไกลๆเนาะคือว่าชมวิวมันงามดีเนาะเดี๋ยวอย่าลืมเนาะทุกคนตอนแรกมาแห่มาเอาบุญนำกันเนาะมาแห่กระทอกกระทงนำกันเนาะ
ลองไม้ไหลบ่นี่เฮ้ย
ฮะ
ลองมา
ได้แต่ว่าข้อเพิ่นก่อน
หันเอือนะ
เนาะ
อีสองเออกระทงเห็นว่าหมูไหลแล้ว
มาบ่
ตอนกลางคืนเขามาไหลอยู่นี่บ่เฮ้ยบ่เฮ้ย
เนาะ เขาก็ลงมาไล่อยู่นี่เห็นบ่ซ่าแต่มันบ่เห็นครัวคือแต่ก่อน
ห้องไร
เนาะ
มาแรงมาเนาะ
คือบรรยากาศดีเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาเบิ่งพญานาคเนาะพญานาคองค์ใหญ่เนาะเฮาก็สร้างแล้ววัง 2-3 ปีหลังนี่เนาะเห็นบ่เจ้าอาละวาด <laughs> โอ้จั่วเข้าเบิ่งในจั่วเพิ่นเนาะนี่เนาะโอ้โหสาธุเด้อนี่เนาะโอ้โหพญานาคโอ้หมกใหญ่เนาะบัลเริ่มเดี๋ยวเรามาเบิ่งเฮือไผ่จั่วเนาะ มีแต่ถูบเนาะคือว่าเอาเทียนจ้ะ
ตกหัน
คือว่าใส่แต่เทียนเลย ใส่ถูบมันก็เป็นแดงๆแล้วเนาะใส่เทียนมันก็งามกว่านะ เนาะจ้ะนี่ กระทงเฮือไผ่จั่วหน่อยเนาะ
หน่อยนี่
แม่นบ่ อันนี้เสียดให้ไผ่นี่ อันนี้เฮือจั่วองใด
เฮือจูเนียร์
โอ้เฮือจั่วจูเนียร์ โอ้โหเนาะใหญ่ดิ
ย่างหาย่างหามา
โอ้ ซ้ำเฮือแข็งเนาะ อย่าไปเตะอันนั้นของจั่วติ เฮือไผ่เลย <laughs> คุณจั่วยังถือมีดมา
ก่อนหนึ่งไว้
จั่วสิไปใส่นี่เฮือจั่ว
ไล่หน่อย
<laughs> ยันมาลักว่าอย่าพอออกลัก จะนำว่าจะไปแห่พอดีมาทางนี้เฮือไล่เองละ เนาะ เที่ยวบรรยากาศพวก ถ้าฝนตกตอนแรกนี่ถือว่า จบเลย บรรยากาศบ่อยากโอเคแล้วเนาะ แต่ก็จังได้ก็อย่าลืมเชิญชวนทุกคนเนาะมาลินมาเที่ยว
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แน่กด
<laughs>
Subscribe
ตอนแรกเนาะประมาณ 6-7 โมงเนาะสาสุดกับ8 โมงเนาะเขาจะได้แห่ เพื่อไพ่เนาะแล้วก็ ลองกระทงนี่นะในตอนแรกเนาะ คือสีมวนเนาะเบิ่งจาก แบบภาพบรรยากาศจากกลางเว้นนะก็คือมันจะมีแสงเทียนแบบ อ่อนๆซุ่มๆนะว่า โอเคเนาะคลิปเฮาก็สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe <laughs> และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่อง MBT Salavanh เนาะสำหรับวันนี้กราบสวัสดี
นะคนจบแล้ว
บาย ที่องค์ไง งามเด้อ หังมีหังมี <laughs>